ตอนนี้มีโปรโมชั่น Flash Sale ของ Shopback นะครับเพื่อนๆ ใครยังไม่มีแอปนะครับ ยังไม่ได้ดาวน์โหลดและยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิก กดด้านล่างเลยครับ ผมจะลงลิงก์ไว้ให้ กดลิงก์แล้วก็ไปสมัครสมาชิกเลยครับ จะได้ซื้อของในราคาพิเศษเลยครับ Flash Sale นะครับ เป็น Crazy Flash Sale นะครับ หนึ่ง บาท พอเพื่อนๆโหลดแอปนะครับ เข้ามาตรงนี้มันจะขึ้นมาอยู่ที่หน้าแรกเลยนะครับ ลองเข้าไปดูกันครับว่าช่วงของ ห้าห้า เนี่ยเขามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง อันนี้เขาจะเริ่มขายนะครับ เป็นโปร หนึ่ง บาทเนี่ยครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นมีของ Shopee ด้วยนะครับ กดแล้วมันจะลิงก์เข้าไปซื้อของที่ Shopee นะครับ อย่างตัวเครื่องสำอางนี้นะครับ ราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แล้วเขาจะมีเงินคืนนะครับ เป็น cashback คืนกลับมา ก็ สองเจ็ดเก้า ใช่ไหมครับ เราก็จะได้เงินคืนมา สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท เท่ากับว่าเราจ่ายแค่เพียง หนึ่ง บาทนะครับ มีด้านล่างนี่เป็นเครื่องสำอาง แล้วก็มีไอตัวเป็นลิปลิป sleeping mask นะครับเนี่ยครับเพื่อนๆไอตัวยาสีฟันนี่ครับที่ผมซื้อเนี่ย ตัวนี้เข้ามาแพ็คคู่นะครับ แพ็คคู่ตัวนี้เท่ากับว่าได้ทั้งหมด สี่ สี่หลอดนะครับ สี่หลอด สองร้อยหกสิบเก้า บาท แต่ว่าเราจ่ายแค่เพียง หนึ่ง บาทนะครับ แล้วก็มีเป็นของ Lazada นะครับ เป็นเมาส์ของ Logitech สองร้อยแปดสิบสอง บาท ตัวนี้ไม่ใช่ หนึ่ง บาทนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ หนึ่ง บาท ราคาเต็มมัน ห้าร้อยแปดสิบสอง บาท แล้วก็ราคาหลังเงินคืนนะครับ เท่ากับว่าเราจ่ายไป สองร้อยแปดสิบสอง บาท ตัวนี้น่าสนใจมากเลยครับ ตัว Xiaomi เป็นตัวลำโพงบลูทูธนะครับ ตัวนี้ก็ หนึ่ง บาทนี้น่าสนใจอยู่ รอบนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะซื้ออะไรดีนะครับ กำลังคิดอยู่ อาจจะเป็นตัวดาวนี่เนี่ยครับที่ผมซื้อมา สี่ ซองนะครับ ดาวนี่สี่ซอง หนึ่ง บาท แล้วก็ถ้าใครสนใจตัวนี้นะครับ เป็นวัสลีนนะครับ วัสลีนเป็น ยู วี นะครับ ยู วี โลชั่น สอง ขวดนะครับ สอง ขวดก็ หนึ่ง บาทนี้น่าสนใจมากเลย เดี๋ยวมาดูครับว่าเขาขายวันไหนกันบ้างนะครับ วิธีการซื้อนะครับเพื่อนๆเราต้องไปซื้อให้ ให้ถูกให้ถูกเวลานะครับอ่ามาดูตรงนี้ วันที่วันนี้วันที่สี่ใช่ไหมครับ วันที่สี่นะครับ มาดูตรงนี้ วันที่สี่อันนี้ไม่ใช่ มาดูโปรของวันที่สี่นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับ ของวันที่สี่มีตอนเที่ยงนะครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงนี้นะครับ ตอนเที่ยงตรง จำกัดนะครับ เขามีโปรโมชั่นอยู่ทั้งหมดสามอย่างนะครับ มีวัสลีน มีคอเกต แล้วก็มีดาวนี่ ตัวนี้เขาให้ซื้อได้นะครับ จำกัดหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งรอบนะครับ มาดูรายละเอียดตรงด้านล่างนะครับ ตรงนี้เขาจะเริ่มขายนะครับ ก็คือเราจะต้องซื้อช่วงเฉพาะตอนเที่ยงถึงบ่ายโมงเท่านั้นนะครับ เป็นเวลาของแคมเปญ ถ้านอกเหนือจากนี้จะไม่ได้เงินคืนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็สามารถเลือกซื้อได้แค่เพียงอย่างอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ก็คือว่าสามารถซื้อได้นะครับ ทั้ง ทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่านะครับ ลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าซื้อได้เหมือนกัน เที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับของวันนี้ อันนี้มีแค่รอบเดียวนะครับ มาดูของวันที่ห้านะครับ ของวันที่ห้าของวันที่ห้าก็คือที่ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ มีวัสลีนเหมือนกัน แล้วก็มีดาวนี่นะครับ มีลำโพงของเสี่ยวมี่ มีเมาส์ Logitech มียาสีฟันคอเกต แล้วก็มีลิป แล้วก็มีเครื่องสำอางสองตัวนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมดสามรอบนะครับ เพื่อนๆของวันที่ห้านะครับ เริ่มตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนนะครับ ถึงตีสองรอบหนึ่ง แล้วก็เที่ยงถึงบ่ายโมงรอบหนึ่ง แล้วก็สามทุ่มถึงสี่ทุ่มรอบหนึ่งแคมเปญนี้เฉพาะวันที่ห้านะครับ แล้วก็ซื้อได้เพียงหนึ่งครั้งจากทั้งหมดสามรอบ แสดงว่าของวันที่ห้านะครับ เขามีสามรอบ มีรอบเที่ยงคืนถึงตีสอง เที่ยงถึงบ่ายโมง แล้วก็สามทุ่มถึงสี่ทุ่ม แต่เราสามารถซื้อได้แค่เพียงหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็เขาจำกัดเงินคืนไม่เกินสามร้อยบาทนะครับ ตัวนี้สามารถร่วมแคมเปญได้นะครับโอเคเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจนะครับ ตามนี้เลย อันนี้คือที่มาว่าทำไมผมถึงมีของเยอะนะครับ เพราะว่าผมก็มาซื้อของในแคมเปญนี้แหละครับ ตอนนี้ก็ได้เงินคืนมาตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เงินคืนมา ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทแล้วนะครับ ตอนนี้ผมถอนเงินออกมาได้เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็เงินที่เราซื้อของไปนะครับ มันจะทยอยคืนมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มีอ่าตัวหนึ่งนะครับ ก็คือของ Shopee ของเดิมน่ะเขาจะคืนเงินแบบนานเลยครับ เป็นประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับ กว่าจะได้เงินคืนมา แต่ตอนนี้เขาปรับใหม่นะครับ ของ Shopee เหลือ สามสิบ วันนะครับ ถือว่าดีมากๆเลย เพราะว่าเราจะได้เงินคืนเร็วนะครับ เพราะว่าเราซื้อของวันนี้ใช่ไหมครับ เราจ่ายเงินเต็มไป แต่ว่าถึงกำหนดเขานะครับ อย่างสมมติว่าของ Shopee เขาบอกว่า ภายใน สามสิบ วันใช่ไหมครับ สามสิบ วันเขาจะคืนเงินมาให้เรา สมมติเราซื้อของ สามร้อย บาทใช่ไหมครับเขาจะคืนเงินมา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็เท่ากับว่าสินค้านั้นเราจ่ายแค่เพียง หนึ่ง บาท ตัวโปรโมชั่นนี้นะครับ แล้วแต่ว่าเขาจะโปรโมชั่นเป็น flash sale ไปที่ร้านค้าไหนนะครับ ก็จะมีทั้งของ Shopee Lazada หรือบางทีก็มีของ เจ ดี Central มาด้วยนะครับ หรือว่าเป็นของ Top หรือว่าเป็นของวัตสันก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ช่วงว่าเขาจะจัดโปรร่วมกับของเจ้าไหนนะครับเพื่อนๆ ใครสนใจอย่าลืมนะครับ กดลิงก์ด้านล่างนี่แหละครับ ผมจะลงลิงก์ไว้ให้ไปสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็รีบซื้อของกันนะครับ รอบแรกของวันนี้ก็คือตอนเที่ยงนะครับ ใครสนใจอย่าพลาดนะครับเพราะโอกาสดีๆอย่างนี้ก็มีโปรดีๆมาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ